อ่ะนี่ดูครับผมจาก 700 กว่าบาทนะครับเหลือแค่ไม่เกิน 4 ใบแดง กับหูฟังเกมมิ่งที่เล่นเกมแล้วเสียงไม่ดีเลย์ Plextone G32 เดี๋ยวเรามาทดสอบการเล่นเกมกันครับว่าเป็นอย่างไร ดีไซน์ของหูฟังนะครับผมก็จะเป็นแบบ in-ear แบบมีสายนะครับซึ่งจะหมดห่วงเรื่องการ delay ครับเล่นเกมคือเสียงไม่ delay แน่นอน เสียงดังแยกเสียงเท้าอย่างชัดเจน เสียงเอฟเฟกต์ของเกมคือดังกระหึ่มเลยครับเสียงเท้านี่ชัดมากๆครับเวลาเล่นเกม PUBG แถมหูฟังตัวนี้ก็ยังฟังเพลงเพราะเอต่างหากครับแต่เสียงของเขานะครับมันจะดีแค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกัน
ในสักวันหนึ่งเธอก็คงต้องไปแต่ที่ฉันนั้นคิดลึกๆเธอจะมาทิ้งความรักนี้ไว้ เขาเธออุ่นไป รู้อยู่คำตอบ
ในกล่องเขาจะแถมตัวแปลงแบบนี้มาให้ครับผมเวลาสั่งซื้อนะครับเราสามารถเลือกแบบเป็น Type C หรือ Lightning ก็ได้ใครสายเล่นเกมครับไม่ควรพลาดกับไอเทมตัวนี้เลยครับจาก 700 กว่าบาทนะครับเหลือแค่ไม่ถึง 400 เองราคานี้ครับผมเพียงแค่ 8.8 เท่านั้นนะครับผมใครอยากได้พิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือได้เลย